เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวิชิต เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 กองการศึกษา เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวิชิต ณ เวทีกลางสวนศรีภูวนาถ หมู่ที่ 1 ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต โดยในพิธีเปิด มีนายสิริชัย ปณรักษ์ รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทน ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย พันตำรวจเอกประเทือง ผลมานะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวิชิต นางอุษา สุขประเสริฐ สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต นายพงศ์ธร จันพลโท ผู้อำนวยการโรงเรียนวิชิตสงคราม นายมานพ ปิยกิติกุล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลวิชิต หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โดยการจัดกิจกรรมมีการเดินขบวนพาเหรด นำโดยวงโยธวาทิต โรงเรียนวิชิตสงคราม การแสดงชุดพิธีเปิด ชุดเริงระบำ ฮูลาฮูป การแข่งขันชักเขย่อคู่พิเศษ ระหว่างคุณครูและผู้ปกครอง และการแข่งขันกีฬาของเด็ก คุณครู และผู้ปกครอง ทั้งสิ้น 9 รายการ บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน มีการควบคุมดูแลตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 มีการตรวจวัดอุณหภูมิ การขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมสวมใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าตลอดการจัดกิจกรรม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเทศบาลตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตก็ได้จัดการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำปีการศึกษา 2563 นะครับซึ่ง นักเรียนปีนี้นะครับก็จะจบการศึกษาในวันที่ 31 มีนานี้นะครับเทศบาลตำบลวิชิต ก็ได้จัดโครงการเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะครับไม่ว่าร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญานะครับแล้วก็เพื่อ วัตถุประสงค์เพื่อให้ เด็กได้เล่นกีฬานะครับได้ออกกำลังกายและก็เล่นกีฬา ใช้ กฎกติกาของการแข่งขันกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยซึ่ง